สวัสดีค่ะ มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะวันนี้สตาร์จะเอาสีผมเนาะที่เป็นสี ปิดผมขาวนะคะ มาบอกกับคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันเลยเนาะสตาร์มีนางแบบเขาผมระดับสามนะคะ แล้วก็มีผมขาวนะคะประมาณ เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็โคนดำกับขาวนะคะ ขึ้นมาประมาณสองเซนประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปใช้สีที่ ที่สตาร์เลือกไว้เนาะทำเสร็จแล้วสีก็จะออกมาประมาณนี้เนาะสตาร์จะมีสูตรไว้ท้ายคลิปนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนาะสีปิดผมขาววันนี้ใช้สองเฉดนะคะ สี Deep Brown นะคะ ก็คือสีเบอร์ ห้าจุดศูนย์ ของ L'Oreal Majirel นะคะ แล้วก็ใช้สี หกสามสี่ ของ L'Oreal Majirel เช่นเดียวกันนะคะ เป็น Golden Brown แบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นใช่เป็นประมาณแนวแบบ ทำไว้ตรงเฉพาะโคนอย่างเดียวเนาะ อันนี้คือเวลาปิดผมขาวเราก็ปิดเฉพาะโคน แล้วก็เดี๋ยวพอเหลือสีนิดนึงนะคะ สตาร์ก็จะมาบอกว่าเอาไปผสมกับน้ำประมาณ สิบห้ามิลลิลิตร แบบนี้เนาะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ใช้ไฮโดรเจน หกเปอร์เซ็นต์ พอผสมน้ำแบบนี้มันจะเหลือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ซึ่งไม่ทำร้ายเส้นผมนั่นเองนะคะ ไว้ประมาณ ตอนที่โคนนะคะ ไว้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ลงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไว้ สิบ นาที แล้วก็ไปสระกับแชมพูปกตินั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ สตาร์ก็จะได้สีผมที่เสมอกันนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ลูกค้าเคยทำสีกล่องมานะคะ เราไม่ได้ใช้ผงฟอกแต่อย่างใดนะคะ สูตรนี้จะไม่ฟอกผมนะคะ อันนี้โคนผมนะคะ ก็จะสว่างนิดนึง เพราะว่าเวลาถ่ายรูปนะคะ แล้วก็โดนแสงไฟบนเพดานแบบนี้นะคะ เวลาเราถ่ายรูปมาโคนจะดูสว่างแต่ความเป็นจริงแล้ว สีจะออกมาเท่ากันนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือสีผมที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สตาร์จะบอกว่าสีผมที่ทำให้ลูกค้านะคะ ที่เป็น emergency เขาเรียกอะไรอะลูกค้าโทรมาแบบ last minute เพราะว่าเขาต้องไปงานนะคะ สตาร์ก็เลยรีบทำให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ออกมาเป็นสีที่ถูกใจมากๆเนาะ ใครที่มีผมขาวแล้วก็อยากได้สีแบบไม่ดำมาก แล้วก็ไม่สว่างจนเกินไปนะคะ สตาร์ก็แนะนำสีนี้นะคะ สูตรผสมอยู่ตรงท้ายคลิปนะคะ สตาร์ใช้สี ห้าจุดศูนย์ สิบ กรัมนะคะ แล้วก็ใช้สี หกสามสี่ นะคะ อีก สามสิบ หรือ สี่สิบ กรัมแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดผมขาวมากนะคะ ให้ใช้ สามสิบ กรัม ถ้าผมขาวไม่มากให้ใช้ สี่สิบ กรัมนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ